สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านมาที่วัดถ้ำพุหว้า ตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกนะครับ โดยรอบนั้นจะเป็นต้นไม้ พันต้นไม้นะครับ นานาชนิด แล้วก็มี สิ่งก่อสร้างนะครับ สถาปัตย์ แปลกตานะครับ โดยทางด้านที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น หลังคา รูป มีพระ ก่อสร้างคดไปคดมามีพระพุทธรูปอยู่ในนี้นะ ตอนนี้ก็จะมีพระพุทธรูปปรางขนาดใหญ่ อันนี้ก็เป็นสถาปัตย์ที่แปลกมากนะแปลกมาก เพราะว่า มีรูปลาย ไทย โดยเฉพาะด้านนี้นะครับ มองไปด้านบน รูปลายไทยที่มีพระพุทธรูป เป็นวางเรียงโดยรอบ ตอนนี้ก็จะมีพระพุทธรูปวางเรียงโดยรอบนะครับ แล้วก็ การก่อสร้างด้วย ลวดลายไทยนะครับ ประดับด้วยลวดลายไทย งานลานล่มทางนี้ก็ แปลกตานะแปลกตา ผู้ท่องเที่ยวก็มากันเยอะ ดูลายใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นลายประจำยาม นะครับ ต่อกันไปตามต้นเสา ต้นเสาก็เป็นลายไทย ทั้งนั้นนะครับล้วนแต่ลาย ด้านระเบียงด้านนี้ก็จะมีกัน ลายรูปนูนฮะ มีพระพุทธรูปในท่าปรางต่างๆ เราจะไปชมด้านในกันนะครับ ก้าวขึ้นบันไดมาก็จะเป็น พื้น เอาดูแผ่นที่เป็นเสานะครับ จะเป็นหินนะครับหิน นะครับ ดูลวดลายที่พื้น พื้นนี้ก็จะเป็น เหมือนกับแผ่น ไม้นะเหมือนแผ่นไม้ลวดลายเป็นแผ่นไม้ ผ่านซุ้มตรงนี้มาก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็มี เป็นช่องยาวไป คล้ายๆถ้ำ คล้ายๆระเบียงของ พนมรุ้งหรือนครวัดนครธม ที่เขาพระวิหาร ผ่านทะลุมาเพียงกำแพงนะจากกำแพงทะลุมา จากที่จะเป็น เขาพนมรุ้งก็จะเป็นสถานที่บูชา พระศิวลึงอันนี้เรามาดูข้างในเป็นถ้ำนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ด้านใน พื้นบันไดนี้ก็จะเป็น เหมือนกับไม้นะครับแต่ไม่ใช่นะครับ สองฝั่งนะครับสองฝั่งนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปประจำวัน
ยินดีต้อนรับชาวคณะฉะเชิงเทราทุกท่านค่ะ ทำอะไรได้ใครไม่ทำก็อดค่ะ ชี้อยู่ เชิญจ่าลูกสร้างพระกันก่อนค่ะ มาจากจังหวัดไหนลูก อ๋อจากเชิงเทราทำไมพูดง่ายเหมือนคนโคราชเลย อ๋อ เข้าใจ จ้ารับเลยค่ะ เขียนไม่เป็นก็ได้ใส่ในซองนี้เชิญจ้า
ตรงนี้จะเป็นรูปร่างของถ้ำนะครับ เสานี้ก็จะเป็นเสาก่อขึ้นมานะ
เชิญจ้าเชิญจ้า
เสาปูนซีเมนต์
สร้างพระกันเลยค่ะ
ก็จะเลียนแบบของหินลายหิน
นี่ค่ะปลาใหญ่มัน
จุดนี้เป็นจุดของการเขียนชื่อสลักในแผ่นทองนะครับ
แผ่นทองกันได้เลยค่ะ
แผ่นทองทำบุญนะครับ ทำบุญเขียนชื่อใส่ในแผ่นทอง
ตังไว้ไหนอ่ะ
ตรงนี้เป็นจุดที่อยู่ข้างบน เอาเดินทางลงไปที่ถ้ำด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นจุดของถ้ำจุดที่หนึ่งนะ แล้วก็ทางขวามือ
เขาลงกับลงตาม
นะครับ ถ้ำจุดทางขวามือ ทางบันไดลงบันไดไปอีกครับลงบันไดไปอีก มองย้อนขึ้นมาจุดที่เข้ามาเริ่มต้นนะครับ เดินลงบันไดมานะครับแล้วก็จะเลี้ยว ไปตามทางนะครับแล้วก็ลงบันไดไปอีก ครับลงบันไดไปก็จะเป็นบริเวณลานกว้าง เป็นลานกว้าง ซึ่งลานกว้างนี้ข้างบนก็จะเป็น หินงอกหินย้อยนะครับ นี่ในจุดแรกนะหินงอกหินย้อยอยู่ด้านบน ข้างล่างนี้ก็จะเป็นหินงอกนะครับหลังจากที่ มีน้ำหยดลงมา จากด้านบน ด้านบนนี้ก็จะเป็นหินย้อยนะครับ ที่มีฝนตกลงมา ทำปฏิกิริยากับหินกับทรายกับฝุ่นนะครับ ก็จับเป็นตะกอน นะเป็นหินย้อยลงมา ครับหินย้อย มองให้ทั่วนะครับหินย้อย ด้านใน พุ่มใหญ่เลยนะครับพุ่มใหญ่ที่มีพระพุทธรูปนั่งอยู่มีพระ สงฆ์นั่งอยู่ ตรงหินงอกตรงนี้ หินย้อยตรงนี้จะมีหินงอกอยู่ด้านล่างขึ้นไปรับ